สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับ อยู่ในโควต้าของ Health and Beauty นะครับ ก็ Health and Beauty วันนี้ก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ มาในเรื่องของสวยงามเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องของสวยงามที่ พวกเราหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับเนาะว่าผมก็ทำด้วยนะครับเนาะ ก็เป็นเรื่องของกระโหลกศีรษะนะครับ ยุบหลังอุบัติเหตุรักษายังไงดีนะครับ Cranioplsty following DecompresiveCraniectomy นะครับแล้วก็ เป็นการดูแลรักษาคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุมานะครับเนาะเห็นจากภาพนะครับ กระโหลกมันแหว่งไปเลยนะครับเนาะก็ทำไมมันถึงแหว่งอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังกันในคลิปนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นใดนะครับอย่าลืมไปกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่ง กุ้งกิ้งกิ้งนะครับให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับเนาะเวลามีเคสอะไรดีๆก็อยากจะเผยแพร่ให้เราฟังกันได้ชมกันนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ก็จะไม่ได้แค่เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยจะเอาเคสในตำนานเคสในอดีตที่ผมได้ทำไว้นะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ให้ความรู้แบบ ทั้งข้อมูลตัวหนังสือนะครับวิชาการแล้วก็ภาพประกอบนะครับเนาะ YouTube ก็ทาง DRK Channel นะครับเนาะ ส่วนทาง Facebook นะครับแฟนเพจหรือ Facebook ส่วนตัวก็ ในชื่อผมเองแล้วก็ในชื่อของทางคลินิกนะครับก็เข้าไปดูกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์นะครับเนาะ <coughs> ผมว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเดินไปเดินมาบนท้องถนนนะครับได้เห็น คนศีรษะบุ๋มลงไปนะครับบุ๋มลงไปเลยนะครับ คงจะแปลกใจว่าเกิดมาเป็นอย่างนี้หรอหรือว่าเพราะอะไร นะครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับเนาะ ก็ เล่าให้ฟังดังนี้นะครับเนาะ ก็สรุปได้ว่าคนไข้เหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะผ่าตัดกะโหลกศีรษะมานะครับเนาะอันนี้เป็น เห็นเรื่องนิดหน่อยนะครับไม่ต้องตกใจเนาะ คนไข้ก็โกนหัวนะครับแล้วก็เปิด กะโหลกนะครับกะโหลกมันก็หนาเหมือนกะลามะพร้าวครับทีนี้เราคงไม่สามารถ เอามีดทุบเหมือนเปิดมะพร้าวได้เพราะว่าข้างในกะโหลกมันคือสมองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องคว้านไปรูเล็กๆสักรูหนึ่งก่อนแล้วก็เอาเดือย เอาเลื่อยที่มันตัดเฉพาะกะโหลกนะครับตัดเป็นวงกลมแล้วก็เปิดฝาออกนะครับเหมือนเปิดมะพร้าวเลยนะครับแล้วก็ ให้การรักษาต่อไปนะครับเนาะทีนี้เนี่ยการเปิดฝาแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็มี2แบบนะครับก็คือแบบแรกเขาเรียก craniotomy ก็คือเปิดแล้วก็เมื่อเสร็จงานแล้วก็ เอาฝานั้นปิดกลับเข้าไปนะครับกับแบบที่2คือ Craniectomy นะครับก็คือเปิดฝานะครับ กะโหลกนะครับ เมื่อเสร็จงานแล้วก็ไม่ปิดฝากลับ นะครับคำถามคือทำไมถึงไม่ปิดฝากลับ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งไอ้เคสที่มีปัญหาที่มาเจอพวกเราเนี่ยคือเคสที่ไม่ได้ปิดฝากลับเข้าไปนั่นเองก็เรียก craniectomy cranio crani คำแรกนี่แปลว่ากะโหลกศีรษะ ectomy แปลว่าเอาออกไปนะครับ otomy คำนี้แปลว่าเปิดนะครับเพราะฉะนั้นสองคำนี้จะต่างกัน งั้นเราจะเน้นในประเด็นหลังก็คือในกรณีที่เปิดผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะแล้ว เสร็จงานแล้วเนี่ยคุณหมอไม่ได้ปิดกะโหลกกลับเข้าไปให้ จึงเห็นเคสที่เดินไปเดินมาให้เราเห็นเนี่ยเป็นเคสที่กะโหลกศีรษะมันบุ๋มลงไปนะครับทำไมถึงทำแบบนั้นนะครับ มันก็มีเหตุผลของเขานะครับเนาะ ก็เราเรียกวิธีนี้ว่า decompressive craniectomy นะครับ craniectomy ก็คือการเอากะโหลกออกนะครับ decompressive ก็คือลดความดันในช่องในสมองนั่นเองนะครับ กรณีที่มีความดันในช่องสมองมากขึ้นเนี่ยจากอะไรได้บ้างนะครับ เช่น สมองบวมนะครับเนาะ หรือมีเลือดออก โดยเฉพาะเลือดออกเรียก subdural hematoma อันนี้สมองมันจะบวมค่อนข้างมากนะครับ ก็ต้องเอาเลือดออก นะครับ แล้วก็พอผ่าตัดเสร็จเนี่ยบางทีตัวสมองมันบวมออกมาเหมือนขนมถ้วยฟูอ่ะมันไม่สามารถปิดกลับได้ เราก็ต้องปล่อยพื้นที่ให้สมองนั้นมันบวมออกมาเต็มที่นะครับเนาะ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยคือจาก CT สแกนจากรูปเนี่ยที่เราเห็นนะครับเนาะมันมี midline deviation midline คือแนวนี้ นะครับ ข้างนี้คือข้างรอยโรค ถ้ามันบวมจัดๆเนี่ยมันจะ shift ไปฝั่งตรงข้าม นะครับ ถ้ามัน shift ไปเยอะๆเนี่ย มันมีงานวิจัยนะครับเขาแบ่ง classification คือแบ่งระดับของความรุนแรงของการ shift midline เลย ถ้ามันเกิน 5 มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก็ค่อนข้างสูงนะครับ เกินครึ่งหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดฝา กะโหลกศีรษะเอาไปเอาเลือดออกแล้วนะครับเนาะแล้วก็คุณหมอ ศัลยกรรมประสาทเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ปิดกะโหลกกลับเข้าไปเลยนะครับเขาเรียก craniectomy ให้ความดันเนี่ยมัน ออกทางนี้ได้นะครับ สมองก็จะบวมแบบมีที่ระบายนะครับ มันก็จะสามารถลดอัตราการตายลงได้นะครับ แล้วข้อที่ 4 เหตุผลที่ไม่ปิดกลับเข้าไปเพราะว่าอาจจะมีโรคบางโรคที่ ไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ แต่ว่าจะไม่ต้องเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อการรักษาในครั้งถัดไปที่ง่ายขึ้นเป็นต้นนะครับ เนาะก็เข้าใจแล้วว่าที่เราทำ craniectomy เนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนไข้สมมติว่าคนไข้โชคดีนะครับผ่าตัดสมองไปแล้ว สมมติว่าในรายที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเคสที่อุบัติเหตุทางสมองนะครับโดนกระแทก มีเลือดออกเขาเรียก subdural hematoma ก็คือชั้นเยื่อหุ้มสมองดูรามีเลือดออกข้างใต้ ส่วนใหญ่ในเลือดออกใน subdural hematoma เนี่ยสมองมันจะบวมค่อนข้างมากๆฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอเขาจะ ไม่ได้ปิดกะโหลกกลับเข้าไปนะครับฉะนั้นคนไข้ก็ ถ้าโชคดีสามารถฟื้นกลับมาได้นะครับ ก็กะโหลกก็จะแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ จะมาทำอะไรยังไงเมื่อรอดชีวิตแล้วนะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับงั้นนี่หัตถการที่คุณหมอทำตรงนี้เนี่ย เพื่อให้รอดชีวิตขึ้นมาก่อน นะครับ เมื่อรอดชีวิตแล้วก็ค่อยทำการแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ มันเคสหลายๆเคสที่เราได้เห็นตามท้องถนนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือรอดพ้นจากวิกฤตของชีวิตมาแล้วนะครับ ก็กำลังรอขั้นตอนกลับไปผ่าตัดเพื่อใส่กะโหลกใหม่หรืออะไรไปบางรายก็ รอดมาแล้วเว้ยก็ไม่กลับไปแก้ไขแล้วนะครับ ก็ใช้ชีวิตประมาณนั้นนะครับ เคสที่จะเล่าให้ฟังก็จะเป็นเคสที่ได้รับอุบัติเหตุมานะครับเนาะก็จะเสียกะโหลกศีรษะเห็นไหมฮะ บริเวณส่วนหน้าเขาเรียก frontotemporal area นะครับก็ผ่าตัด เปิดไปเอา เลือดออกนะครับ subdural hematoma นะครับเนาะแล้วก็คนไข้ก็หายดีนะครับอันนี้หลังจากผ่าตัดครั้งแรกเป็นปีเลยนะครับเนาะก็มาเจอผมด้วยอาการแบบนี้ นะครับโบลงมาเลยนะครับเนาะเอามือจับตรงขมับตรงเนี้ยก็คือสมองเลยนะครับ สมองเนี่ยมันจะเต้นตามชีพจรนะครับก็จะมีอาการเต้นตุ๊บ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 ตามชีพจรเลยนะครับเนาะ ก็ดูน่ากลัวนะครับเนาะแล้วก็ เดินไปไหนมาไหนก็คนไข้ก็ค่อนข้างอายนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้ามีอะไรโดนศีรษะกระแทกแรงๆเนี่ยตรงนี้มันถึงเนื้อสมองเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยดี นะครับเนาะ เมื่อดูจาก CT ก็จะเห็นว่ากะโหลกมันในรายเนี่ยมันยับเยินนะครับก็คุณหมอก็ผ่าตัดครั้งแรกที่เป็นผ่าตัดคือคุณหมอสมองนะครับก็ผ่าตัดเอากะโหลกเศษกะโหลกที่แตกเนี่ยทิ้งไปเลย ไม่สามารถเก็บกลับมาใช้อีกได้นะครับเนาะ อันนี้รายที่สมมติถ้ากะโหลกชิ้นเนี่ยเราสามารถผ่าตัดออกไปเนี่ยถ้าเราเก็บดีๆเนี่ยเราสามารถเอากลับมาใช้ภายหลังได้นะครับก็จะไปเก็บปราศจากเชื้อแช่แข็งไว้ นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วเอานำกลับมาใช้ของตัวเองในอนาคตได้ ทำ CT 3มิติก็จะเห็นความแตกและแหงยับเยินเลยนะครับเนาะก็ ไม่สามารถเก็บไว้ได้นะครับก็ต้อง เอาเศษกระดูกนี้ออกนะครับเอาเลือดที่คั่งออกนะครับแล้วก็เย็บปิดกลับ คนไข้ก็โชคดี รอดชีวิตมาได้นะครับ เมื่อรอดชีวิตกลับมาได้ปั๊บใช่ไหมครับรอดตายก็คิดถึงการมี รูปร่างที่ดีขึ้นก็อยากจะซ่อมบำรุงในส่วนที่มันขาดหายไปนะครับก็จะหาอะไรมาปิดตรงนี้ดี งั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันคือว่าเราจะเอาอะไรมาปิดกะโหลกในตำแหน่งนี้ดีนะครับก็จะมีช้อยให้เราได้เห็นต่างๆนานามากมาย ใครมีญาติสนิทมิตรสหายนะครับเพื่อนฝูงที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับฟังคลิปนี้แล้วก็จะได้มีความรู้นะครับเวลาไปคุยกับคุณหมอเนาะ งานแรกๆในงานผ่าตัดสมองเนี่ยมันไม่ใช่งานของพวกผมนะครับก็เป็นงานของทางด้านประสาทศัลยแพทย์หรือหมอผ่าตัดสมองนะครับแต่คนไข้รอดชีวิตมาแล้วเนี่ยจะมาเสริมสร้างไอ้กะโหลกอันนี้เพิ่มเนี่ยงานส่วนใหญ่จะอยู่ในมือพวกผมแล้วนะครับคือ plastic surgery นะครับ plastic surgeon นะครับเนาะกะโหลกที่โบ ทำยังไงให้มันเติมเต็มได้ดังเดิมนะครับประโยชน์ที่ได้คืออะไรนะครับในการสร้างขึ้นมานะครับหนึ่งแน่ๆก็คือว่าได้เรื่องความสวยงาม กลับมานะครับเนาะข้อที่2คือ ในงานวิจัยพบว่า ของเหลวในสมองเนี่ยเขาเรียก CSF fluid เนี่ยมันไหลได้ดี ไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับในหลายๆที่สมองยุบแบบเนี้ย flow ในสมองมันจะไหลไม่ค่อยดีนะครับอาจจะเกิดภาวะอาการที่เรียกว่า hydrocephalus ได้นะครับคือน้ำในสมองมันคั่งนะครับเนาะการใส่วัสดุเข้าไปนะครับตรึงพวกนี้เนี่ยเขาพบว่าน้ำไหลในสมองเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยนะครับเนาะ แล้วข้อที่3คือในบางรายเราพบว่ามันสามารถช่วยเรื่อง เขาเรียกนะ neurological recovery ก็คืออาการทางสมองที่มันบกพร่องไปจากอุบัติเหตุทางศีรษะเนี่ยมันอาจจะสามารถดีขึ้นได้ด้วยนะครับเนาะ และข้อที่4อันนี้ชัวร์ๆเลยนะครับคือว่ามันมีอะไรประปิดบังสมองไว้ดีกว่าเป็นสมองเปลือยๆเนี่ยยังไงก็ดีกว่านะครับนี่คือประโยชน์ของการ สร้างกะโหลกขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้ choice ในการเลือกใช้ง่ายๆดังนี้นะครับ ก็ถือว่าพวกเราเป็นนักเรียนแพทย์กันแล้วนะครับ มาฟังเอาเป็นไอเดียนะครับเนาะอย่างเร็วเนาะ อันที่1คือ autologous ก็คือเนื้อของคนไข้เองนะครับ อันที่2คือ ใช้อย่างอื่นมาเลยนะครับ ไม่ใช่เนื้อเยื่อของคนไข้เองนะครับ มาดูข้อแรกก่อน อันแรก autologous มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเรื่องของ skull นะครับ อย่างที่บอกก็คือชิ้นศีรษะชิ้นเนี้ย ถ้าเราสามารถเก็บไว้ได้นะครับ เอาไปแช่แข็งไว้เลยนะครับ แล้ววันเวลาผ่านไปอาจจะ3เดือน6เดือนปีหนึ่งเนี่ย กลับมาเอากระโหลกชิ้นเนี้ยกลับมาแปะที่เดิม เหมือนเตะเหมือนต่อเลโก้เลยนะครับ ก็กลับใช้ได้ นะครับ แต่ในรายที่เป็นอุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ยกระโหลกที่มันแตกยับเยินเป็นเปลือกไข่ นะครับ คงไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ ก็จะใช้กระดูกส่วนอื่นมาใช้แทน เช่น อาจจะใช้ซี่โครงของคนไข้เองนะครับ ซึ่งในรายที่ผมจะมาโชว์ให้เราดูเนี่ยผมจะใช้ซี่โครงของคนไข้เองนะครับเนาะ ส่วนวัสดุที่เป็นวัสดุสังเคราะห์จากภายนอกมีอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าวิวัฒนาการสมัยใหม่เนี่ยใน 20 ปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ digitalization หรือ computerization นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแกะแบบ 3 มิติก็มีที่มาในการเอามาใช้ในคนไข้เหล่านี้นะครับ เนาะแต่ว่ามันก็มีวัสดุหลายๆอย่างที่เราใช้กันดังนี้นะครับเนาะ1 synthetic material คือวัสดุสังเคราะห์มีตั้งแต่ PMMA มันเป็นคำย่อนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตไม่อธิบายคำย่อมาจากอะไรนะครับเนาะ2 PEEK นะครับ3เนี่ยไทเทเนียมพวกเราน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเนาะมันก็เป็นโลหะสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง อันที่4คือ HA HA ไม่ใช่ไอ้ที่เขาฉีดหน้าฉีดตึงนะครับ HA นี่คือ hydroxyapatite นะครับก็เป็นสารวัสดุสังเคราะห์เช่นกันนะครับ และสุดท้ายอยู่ในยุคเฟื่องฟูของดิจิตอลนะครับ ก็คือการทำ 3D printing ออกมานะครับพิมพ์3มิติออกมาให้เป็นวัสดุนั้นเลยนะครับ มาดูในแต่ละอันกันนะครับ PMMA ก็หลักๆก็คล้ายๆปูนปลาสเตอร์นะครับ ผสมเป็นผงผสมน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็โมเป็นเท่ากับช่องว่าง ของกระโหลกเลยนะครับ แล้วก็ ร้อยลวดปิดเข้าไปนะครับเนาะอันนี้ก็ทำได้นะครับอันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะครับ แบบที่ 2 คือเป็น PEEK นะครับ ย่อมาจากอันนี้นะครับ ผมยังไม่อยากจะสะกดเลยนะครับ polyethylene ketone นะครับเนาะก็เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่เรา แปะใส่เข้าไปเลยนะครับ และแบบที่ 3 คือไทเทเนียมก็เป็นแผงไทเทเนียมนะครับ เอามาใช้แทนกระโหลกยึดกับขอบกระโหลกที่มีแล้วก็ยึดสกรูไว้ นะครับ ก็เป็นเกราะป้องกันสมองได้ดีพอสมควรเลยนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้อันที่น่าสนใจคือเป็น 3D prosthesis ก็คือเป็น ทำ CT 3 มิติขึ้นมาสำหรับคนไข้รายนั้นนะครับ เจอช่องว่างแบบนี้นะครับ แล้วก็สร้างแบบอันนี้ขึ้นในคอมพิวเตอร์ 3 มิติ แกะออกมานะครับ เสร็จแล้วก็นัดคนไข้มาผ่าตัด เอาวัสดุชิ้นนี้ ใส่เข้าไปฟิต พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็เหมือนต่อเลโก้เช่นกัน นะครับฉะนั้นเนี่ยยุคใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ สมัยที่ผมทำสมัยก่อนนู้นเนี่ยซึ่งเป็นเคสที่มาโชว์เนี่ยมันไม่มีเรื่องพวกนี้นะครับเนาะแล้วก็เรื่องพวกนี้เนี่ย ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ถูกนะก็ราคาค่อนข้างสูงหน่อย นะครับ แต่ก็สะดวกกับคนไข้ด้วยนะครับ แล้วก็หมอก็ทำงานง่าย ๆ ขึ้นเยอะเลยนะครับเนาะ ไปดูก่อนนะครับเคสความยากสมัยผมหนุ่มๆนะครับ ว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับเนาะ ก็เคสนี้ก็กระโหลกศีรษะก็ยุบนะครับ อย่างที่บอกเนาะเป็น decompressive craniectomy ก็คือต้องเอากระโหลกศีรษะออกเพราะว่าอุบัติเหตุทางศีรษะ เมื่อคนไข้หายดีแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า1ปีเนาะก็กลับมาเจอผมใหม่ นะครับกระโหลกก็บุ๋มประมาณนี้นะครับ ก็คนไข้ก็ปรึกษาทำอะไรดี วันนั้นเนี่ยก็ choice ที่ผมเลือกใช้นะครับไอ้กระโหลกชิ้นเก่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลงถังขยะกทมเก็บไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับเนาะแต่สิ่งที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้ซี่โครงของคนไข้ เองนะครับ เอามา2ซี่โครงยาวๆเลยนะครับซี่โครงข้อดีคือเป็นโค้ง นะครับ ผมก็เอามา2ดุ้นยาวๆเลยนะครับ เอาเยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเอามาเยอะกว่านี้เนี่ยตัว ซี่โครงเวลาหายใจก็จะมีปัญหานะครับ เราเรียกว่า flail chest ก็คือ เรียก paradoxical movement คือหายใจเข้าเนี่ยโหนกมันจะบุ๋มลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเอากระดูกซี่โครงเนี่ยอันเว้นอันนะครับ เมื่อได้มาเป็นอันยาวๆแล้วนะครับเนาะแล้วก็ผมก็จะมาตัด แบ่งครึ่งตามยาวเป็นทั้งหมดจาก2ชิ้นก็กลายเป็น4ชิ้นถูกต้องไหมฮะ แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหล โอเคครับ พอดีสั่งแก๊ปไว้นะครับเนาะ ผ่าตัด2ชิ้นนะครับ เมื่อกี้เนาะแบ่งเป็น4ชิ้นนะครับเนาะเสร็จแล้วก็4ชิ้นเนี่ยผมก็มาฝานตามยาวอีก นะครับเนาะมันก็ได้หมดเป็น8ชิ้นนะครับแล้วก็มาเรียงร้อยต่อนะครับให้เป็น กระโหลกศีรษะให้คนไข้แทนนะครับก็เป็นงานที่ยากหน่อยนะครับเนาะ อันนี้ก็มีเลือดอาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นแผล bicoronal ก็คือจากหูถึงหูนะครับแล้วก็ถลกมาด้านหน้าอันนี้คนไข้สลบเนาะ อันนี้คือด้านหลังนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับหูอยู่ตรงนี้ นะครับเนาะซี่โครงที่ฝานเห็นไหมครับเนาะ ฝานตามยาวนะครับก็เห็นความพรุนของกระดูกเนาะผมก็มาเรียงร้อยเหมือนปูปาเก้พื้นเลยนะครับ แล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยก็ผูกร้อยกับกระโหลกศีรษะเดิมด้วยลวดชิ้นเล็กๆก็เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านเลยนะครับก็ทำแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยดี นะครับ ก็ ยากหน่อยนะครับเนาะแต่ว่าก็ทำไปได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เนาะก็มาดูกัน เนาะก็เรียบร้อยคนไข้ก็ได้ กระโหลกศีรษะอันใหม่กลับไปนะครับหลังผ่าตัดประมาณ3เดือน รอและสวยงามเหมือนเดิมนะครับเนาะ สวยไหมครับเนาะงั้น defect รูโบที่มีก็ดีขึ้นมากมาย นะครับ สวยไหมครับเนาะก็เป็นตัวอย่างเคสที่ดีนะครับที่อยากจะมานำเสนอพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดินไปเดินมาบนท้องถนนนะครับเจอคนไข้กระโหลกบุ๋มก็อย่าตกใจนะครับเนาะก็ ในใจให้ลึกนึกถึงนะครับว่าเขาโชคดีมากๆเลยที่รอดมาได้นะครับแล้วก็การผ่าตัดแก้ไขความบุ๋มตรงนี้มันก็สามารถทำได้แล้วในยุคปัจจุบัน ยุคผมเนี่ยก็ทำได้แล้วนะครับเนาะ10 กว่าปีที่แล้วนะครับก็ใช้ซี่โครงใช้กระดูกกระโหลกของคนไข้เองนะครับมาวันนี้เนี่ยทำ CT 3 มิติหล่อแบบขึ้นมาก็ผ่าตัดใส่ได้นะครับค่าใช้จ่ายจะสูงหน่อย นะครับแล้วก็เนียนกริบ แล้วก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับเนาะวันนี้ก็เอาความรู้ที่เป็นความงามในแง่อุบัติเหตุนะครับเสริมสร้าง มาเล่าพวกเราได้ฟังกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ